ให้เก็บไว้
เพราะหน้าพระแบบนี้ไม่ใช่หน้าพระแบบทำบุญมา มันเป็นพระคนเล่นพระข้อมูลตรงกันอย่างนี้ มันเก่าข้างนอกข้างในไม่เก่านะ เท
ทั้งหมดเลยครับอาจารย์
หมดนี้หมดนี้หมดนี้
นี้ประมาณ 30,000 ครับอาจารย์ อาจารย์เอาติดตามว่าเปียอยู่
เปียเหรอมาดูดิ
ตรงนี้ ผมเก็บไว้ขอเก็บไว้ครับ
ลองดมดูดิ เห็นปะทองแดงก็ไม่กลิ่นทองแดงทองเหลืองก็ไม่กลิ่นทองเหลือง ขำๆให้นางเล็กใช่ไหมทองแดงก็ไม่กลิ่นทองแดงทองเหลืองก็ไม่กลิ่นทองเหลือง คือเวลาดูพระแบบไปเจอพวกตะกั่วชุบอะไรเงี้ย อะไรพิสูจน์ไม่ได้หยิบมาดมได้ เท่าไหร่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้
นี่ผมหยิบของอาจารย์
ได้เอาแค่ตรงนี้
20,000 ได้ไหม
15,000แล้วกัน
Wow.
โอเค อ่ะ 15,000จบ
อาจารย์ไม่ควรดูนี้ผมนิดนึง
ไม่ได้ไม่เก่า
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100% เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
มา นี่มีพระไม่เยอะน่าจะสบายหน่อย บอกมีพระไม่เยอะใส่กล่องแบบนี้เมียเซียนพระเลย
ให้เก็บไว้
เพราะหน้าพระแบบนี้ไม่ใช่หน้าพระแบบทำบุญมา มันเป็นพระคนเล่นพระ
ใช่เพราะว่าตอนลุงเขาอยู่ก็คือเขา
ลุงเล่นพระ
ใช่มีคนเล่นพระเขา
โอเค ข้อมูลตรงกันอย่างนี้ ได้อยู่ นี่เหรียญกี่ตังค์เนี่ย แท้ ถ้าไม่อยาก ตกราคา ไปหาราคา แล้วจะไม่ตกราคา อันนี้3องค์กี่บาทครับ
ไม่ทราบเลยค่ะอาจารย์ <laughs> อาจารย์ต้อง
นี่ไง อันเนี้ย สบายแล้ว
ก็เพราะว่าไม่ทราบถึงต้องมาหาอาจารย์
มันทำให้รู้ได้เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมสอนให้เผื่อพระที่บ้านมีเยอะแล้วพระที่บ้านน่าจะมีเยอะด้วย
ใช่แต่ไม่รู้เลยค่ะ
อ่ะอันนี้เขาเรียกปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี
ให้ search ใช่ไหมคะ
search เลย ราคาสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์หลังรูปเหมือน
หลวงปู่เทียนเหรอคะราคาหลวงปู่เทียน
วัดโบสถ์หลังรูปเหมือน
หลังรูปเหมือนเหรอคะ
สมัยก่อนมันเหรียญละพันกว่าบาทสมัยนี้มันลงไปเยอะปู่เมาโอ้โหแต่เก่งนะ เก็บไม่มีหนุมานนะ ขอโทษนะครับ
อันนี้เหรอคะ
โอเคอย่างเงี้ยก็จะอยู่หลักพัน ใช่ไหม ถ้าเราดูหลายๆเว็บ อย่างเงี้ยยังไม่ต้องรีบขายก็ได้เอากลับไปนั่งทำการบ้านนั่งส่องจองคิวคราวหน้าก็ค่อยมาขาย
พี่ไม่ได้
จะอยากขายเลยก็ได้ก็ผมบอกให้ฟังไงว่าวันนี้เมื่อเรารู้ว่าแท้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะบริหารจัดการทรัพย์สินเราได้อย่างนี้แท้ทั้งหมดเป็นเหรียญปูเมาส์ตอนนี้น่าจะเหลือหลักร้อยสมัยก่อนขายได้พันกว่าบาท ครับ ถ้าจะขายเลยอ่ะผมก็ซื้อให้ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าผมซื้อได้ สัก10,000ผมน่าจะซื้อได้หมื่นถึงหมื่นหน่อยๆ ก็ไปดูตอนผมแบ่ง แต่ถ้าเกิดว่า กลัวจะหลุดก็เก็บไป5เหรียญ แล้วก็ไปดูไลฟ์สันขวานว่าขายเท่าไหร่อีก5เหรียญจะได้ เอามาขายราคาแพงขึ้นได้อันนี้มันเป็นเทคนิคในการ บริหารทรัพย์สินที่เป็นพระเครื่อง ครับ อ่ะเจ๊ตัดสินใจเอานะว่าในเนี้ย10,000ขายผมได้ไหม ถ้าขายไม่ได้เก็บไว้ก่อนนะหรือว่าไปขายที่อื่นก่อนถ้าไม่มีใครให้มากกว่าก็ติดต่อกลับมาที่เพจเราได้ ครับ
ได้
โอเค อันนี้แท้แล้วขอบคุณครับ
อันนี้คือแล้วพวกนี้คือไม่
พระเครื่องอ่ะมีทั้งแท้เล่นกับแท้ไม่เล่น ไม่ใช่พระทุกองค์จะขายได้ เหมือนปลาในทะเลอ่ะเราลากมามันจะมีปลาที่ขายได้กับปลาที่ขายไม่ได้ ครับ
อันนี้แล้วอันนี้อะค่ะอันนี้คือใช่ของหลวงปู่นวมไหมคะ
ปู่อะไรนะ
หลวงปู่นวม นี่ของวัดอนง
อ๋อพระคุณวานงค์ไม่น่าจะถึงนะ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ครับไม่น่าจะถึงนะครับ
ถามว่าสมมติที่เกตหักลงไหม
ใช่สมเด็จวัดเกตอยู่ในกรอบพระไตรเลศอะตั้งอยู่หน้าโต๊ะเราเลย ที่ตะหักหลายๆเสียงอะ
แล้วองค์นี้
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
ครับ ไม่ถึงวัดเกต
ไม่ใช่
คือจะอย่างนี้
อันนี้คืออะไร ค่ะ
ยกตัวอย่าง หา7 ชั้นไงนิยมอ่ะแต่เลสที่หักแตกๆอยู่นะเอางี้ วัดดอนยายหอมมีพ่อเงิน มีพ่อแช่มมีพระครูสมุอวยพร สมเด็จพ่อเงินแพงสมเด็จพ่อแช่มถูกสมเด็จพระครูสมุอวยพรไม่แพง อันนี้เป็นสมเด็จ ถ้าแพงคือสมเด็จโต อันนี้พอเป็นยุคหลังสมเด็จโตก็ไม่ใช่ราคาแพงเหมือนสมเด็จโต
แต่แท้
แท้
อ๋อแต่เก็บไว้บูชา
ก็บางครั้งก็ต้องรออีก 40-50 ปีแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
อ๋อ
ยุคนี้ก็ยุคประมาณหลวงปู่นาคหลังปี 70 ขึ้นมา
เป็นของหลวงปู่นวมค่ะเพราะว่าที่รับเขารับมาจากมือของหลวงปู่นวม
พระคุณนวมวัดอนง
วัดอนง
ก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณนวมแกก็อยู่ถึง 2,500 ครับ โอเค